การบูลลี่ก็คือการมาด้อยค่าคนอื่น ด้อยค่าหน้าตา ด้อยค่าหุ่น ด้อยค่าผิว เหยียดผิว เห็นนะ มันไม่ค่อยมีแล้วอะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินก้อยขม ฮ่า ทำเองเหมือนเดิมจ้า มากับกระติบข้าวติบใหญ่ๆค่ะ เฮ็ดเองเดาหัน มาแซ่บๆนำกัน เอ้า อุ้ย เราที่อยากกินน้ำบ่ ข้าวเจอได้ผุดไหม อืม คำแหนบโปไปเลยค่ะ อืม จับ
ใช่ใช่
อืม อืม ขาดหยังเนาะ อืม เสียงสวรรค์
มามาเลยค่ะมากูว่า
อืม <coughs>
แกอย่างเดียวเลยเหรอ
ป๊าด แซ่บบักคัก อืม มา โห ก้อยเองค่ะพี่น้องค่ะ ตำมักแบบก้อยบ่ต้องใส่เลือดนะ อืม คำใหญ่ๆ อืม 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 มัน อยากกินน้ำเหนือตัว
ไอแพดกูล่ะ อืม
อืม
กูตอบกู อืม ก็อยู่บ้านพี่ตั้มนี่แหละเดี๋ยว
อืม
ตอนเที่ยงเขาก็ไว้เข้ามาเอง
กินก้อยเนี่ย ปกติบางคนถ้าคนอีสานอ่ะ เพิ่นก็บ่กินเด้อค่ะ บางคนไม่กินนะ แต่ว่าตำน่ะกิน แต่ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลย พ่อหัดให้กิน พ่อบ่เคยห้าม ให้ลองเบิดซุแนว อืม อืม ถ้าแซ่บถ้ากินได้ก็กินโลด ไม่เคยห้ามเลย เราเฮ็ดเอง ก้อยเอง สะอาดอยู่แล้วค่ะ อืม บักเขือ กินกับก้อยแซ่บเดะ อืม อืม มักเหี้ย อืม อั่น เว้าให้ฟัง เวลาสิเว้าพื้นคนน่ะต้องนั่งชันเข่า ชันเข่าเว้า ชันเข่ากินนำเดะ อืม พี่น้องบางคน แยกแยะออกบ่ ตั้มอยากรู้ว่า บางคนเพิ่นบ่รู้จักคำว่า บุลลีกับติ ติก็คือ ให้เรามาปรับปรุงบ่ อืม เช่นว่า ข้อยกินแจ๊บแจ๊บ อืม อ่า มาติได้ว่ากินแจ๊บนะ กินมีเสียงนะ อันนี้คือคำว่าตินะ ติเราก็จะได้ปรับปรุงใช่ไหม อืม แต่ว่า อ่า การบุลลีก็คือ โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
โตสาวนี่คือจั่งผู้ร้ายแท้ ปากแหว่ง
จะได้เข้าไปห้องตอนแรกก็รู้ว่า
จมูกบาน โตเตี้ย โตตัน โตอ้วน ผิวดำ อันนี้คือการบุลลี แยกให้ออกก่อนนะ
ไอ้พวกแกน่ะอยู่กับอีกล้วยแหละ
บางคนมาบอกว่า กะสิบ่ให้เขาติแหน่บ่ ติได้นะคะ
เดี๋ยวพวกพี่จะไป
การติ
ไปจะไป
ก็คือแบบ
อะไรนะ
ติเตือนน่ะ อืม อ่า คือการติเตือนเดะ ว่า
เอาจังสี่
เออ กินแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ อย่ากินแบบนี้นะ
แกเนาะ
จั่งซี้นะ เออ
มีกล้วย
หรือว่า
แกมีแกของคุยกล้วยแล้วก็เขาเนาะ
เธอกินแจ๊บนะ ให้เธอลดเสียงนะ เออ อ่า แม่น
เลิกเนาะ
คือการติเตือน
เรื่องนั้นก็แล้วแต่เลย
ทุกวันเนี้ย
บอกกิ้งถามหา
มันไม่ไม่ค่อยมันบ่ค่อยมีการแบบ เขานี่บ่นิยมบุลลีกันแล้วนะ
อืม
การบุลลีก็คือ การมาด้อยค่าคนอื่น ด้อยค่าหน้าตา ด้อยค่าหุ่น ด้อยค่าผิว เหยียดผิว นี่นะ มันไม่ค่อยมีแล้วอะ คือมันไปฮอดไสแล้ว สิสอนลูกตลอดเดะ ว่า ถ้าเราไม่ชอบอะไร เราก็อย่าไปยุ่ง อย่าไปวุ่นวาย ปล่อยผ่านได้เลย อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ลูกตั้มสองคน ถือว่า เราสอนเขาดีอยู่นะ แล้วก็พ่อแม่เราก็สอนเราดีคือกัน บ่มักหยัง บ่ถูกใจหยัง เลื่อนผ่านเลย ดูได้นะ แต่ไม่ แต่ไม่คอมเมนต์ อะไรที่ไม่ชอบ เห็นแค่เลื่อนผ่าน แล้วก็ ถ้าบ่มัก โอ๊ย กูมักอีนี่เว้ย นี่แหม โอ๊ย กูมักอีนี่เว้ย กูบ่ถูกโฉลกอีนี่ว่ะ อ้าว บ่มักก็แค่เลื่อนผ่านตั่วเนาะ มือก็มีแหม แค่นั้นเลย จบ การใช้ชีวิตแบบง่ายมาก อาหารไม่อร่อยเราก็ไม่กิน คนไม่ดีก็ไม่ต้องไปคบ บ่ถูกโฉลกก็บ่ต้องคบคือกัน เนาะ แม่นบ่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นด้วย คนคือตั้มมีปัญหากับคนยากอยู่เดะค่ะ น้อยนักน้อยหนาที่จะแบบชังคนน่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า ชังไผยากอยู่เดะ ถ้าจะ จะให้ชังก็ชังชังเดะ แต่เป็นคนให้อภัยคนง่ายมาก นิดเดียว เพราะหยัง คนเรามันบ่ได้อายุยืนปานนั้นน่ะนะ บ่ได้อายุยืนปานนั้น เขาสิมาแบบแคร์คนทั้งโลกไง อืม อืม ซึ่งตั้มกินคือกัน บางคนเขาก็บ่มัก เพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลื่อนผ่าน แต่ถ้าเพิ่นมักเพิ่นถูกใจเพิ่นก็เบิ่ง บางคนบ่กินเดะ แต่มักเบิ่งน่ะ เนาะ เนาะ บางคนไม่ชอบกินแต่ชอบดู อย่างเงี้ย คนเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มีมักบ่มัก จะไปบังคับให้คนมามักเราเบิดซุคนมันบ่เป็นไปได้ค่ะ อืม ลาบกินเองแซ่บแซ่บ บางเทื่อไปซื้อกินน่ะ มันก็แซ่บอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ถูกใจ บ่ถูกใจหยังวะ เขาก้อยบ่ได้คือเราแหมนี่ บ่ได้ เราอยากได้แบบแห้งนะนี่ ถ้าเราก้อยมามัน มันบ่ได้คือเราเฮ็ดน่ะ อืม อืม แซ่บคัก อืม อันนี้มันบ่ได้ซ้ำเด้อพี่น้อง มันเป็นสีม่วงเด้อค่ะ มันบ่ได้ซ้ำเด้อ มันเป็นสีม่วงแหม อย่าสิว่ามัน มันซ้ำเด้อ อย่าบุลลีน้อง <laughs> มันสีแรกเฉยๆ เอ้า อิ่มแล้ว กินกะพอดีสมควร สมมาพาควร บ่กินหลาย กินพอดีพอดี ไผมักกะฝากกดไลก์กดแชร์ ไผบ่มักกะกราบขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องครับ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ